พี่ พี่ quest สแกนมันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยสแกนอยู่นี่
ช่วยผมทำหน่อยพี่
อะไร
อะไรก็ไม่รู้
ผมเป็นใช่ไหม
ทำ quest อยู่
อะไรล่ะ
คุณ
เป็นแล้วกูจะแทงก่อน
quest มันต้องแยกกันทำใช่ไหมพี่ quest อะ
ใช่
ผมมีสแกนอะผมมีสแกนอุ้ยของใครเนี่ยขอบคุณมาก แล้วถ้ามัน
เฮ้ยทำไมมึงมีสแกนอะ
ผมมีสแกนไงพี่
กูก็มีสแกน
เฮ้ยพี่ คือ quest quest มันห้ามซ้ำกันเหรอ
จะเหมือนกันปะไม่ quest มันน่าจะเหมือนกันแต่ให้แยกให้แยกกันทำน่าจะให้แยกกันทำ
อ๋อ
มีจำกัดนะ
ได้อีก
แหมเมื่อกี้จะ buff เหรอพี่เมื่อกี้พี่จะ buff ผมเหรอ
ได้
แม่เหี้ยก็แทงแม่งก็แทงด้วยปัจจัยอะ
ขวามา
พี่เป็นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ขวาขวา
เป็นหรือเปล่า
เป็น
ใช่กูเป็น
เป็นซ้ำไม่ตลกเฮ้ยพี่เป็นเหรอพี่พี่พี่เป็นเหรอ
เออ
ยิงดิ
อย่าให้กูเลยกูได้ยิงเลย
พูดเล่นพูดเล่นนะใครจะไปยิงกันแล้ว
เป็นอีก
ตั้งสายสาม
ขวา
แต่ยิงมึงยิงอยู่ว่ะ
ลั่นไก่แม่งอะไรเอาเทปมาฟาดเนี่ยนะ
โอ้ยเงียบเหงามากเลยอยู่คนเดียว
อ๋อไอ้นี่
อะไรตุ้มวะนี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
ไม่เกี่ยว
กุ้ง
ไปห้องห้องนี้ระเบิดห้องห้องนี้ระเบิดเปล่าดูดิมีศพคนปะเนี่ยห้องนี้ระเบิด
พี่เดมอยู่ไหน
ไม่เจอเฮ้ยไม่พี่เทม
อะไร
เอ้า
ใครทำไม่เทม
เทมตาย
ไอ้นี่มันมีปืนนะ
พี่บอมอยู่ห้องนี้พี่บอมอยู่ห้องนี้
ไอ้บอมสีอะไร
ไอ้บ๊อบ
สีชมพูชมพู
สีชมพูเลย
Five minutes later.
แล้วไงต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหยุดหยุด
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะหยุดลงประชาธรรม
ลงประชาธรรมเลยปะล่ะ
คุณไปไหนมาคุณไปไหนมา
คุณไปไหนมา
คนเดียว
ทำไม
ทำไมคุณชอบเดินคนเดียว
เหลือ
ต้องเอ
หรืออะไรวะน่ะ
คุณไม่ดูว่าคนอื่นเขากลัว
แอร์แอร์ซ่อมเสร็จแล้วแอร์ซ่อมเสร็จแล้วแอร์ซ่อมเสร็จแล้ว
เหลืออันเดียว
ไหน
เหลือเหลือ quest สอง
ใช่เหรอ
แอร์เออ
ไหนแอร์เสร็จแล้ว หันหลังเข้าแพงเฮ้ยอย่าตีหันหลังเข้าแพงทำบริสุทธิ์ ไปหันหลังเข้าแพง เยี่ยม
กูละเบื่อ กูละปวดหัวความทุเรศนี่จริงๆเลย
จริงไหมวะเนี่ยทำไมชอบยุยง
มันเหลืออะไรวะ
ไอ้บอมมึงเนียนมากมึงเนียนมากไอ้น้อง
ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
quest เลย
เฮ้ย ไปฟังทำไม
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยบอมเยี่ยม
พี่บอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหม
ไม่ได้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 
ไอ้บอมไอ้สัตว์มึงเนียนมากไอ้เหี้ยกูยอมใจเลย
เอาจริงผมไม่ได้เป็นนะเนี่ย
ฮะ
ยิงเดี๋ยวยิงไม่โดน
ไม่ได้เป็นสัตว์
เอาไอ้สัตว์จริงเหรอ
แล้วมึงยิงกูทำไม
แล้วมึงยิงกูทำไม
เออพี่เทม
มึงยิงกูทำไม
มึงยิงกูทำไม กูไม่ได้เป็น แล้วใครเป็นวะ
แล้วมันมีใครเป็นฆาตกรวะเนี่ยคนที่ตายสี่คนตอนเนี้ย
มีใครใครใครเป็นใครใครใครเป็นฆาตกรวะ
ไม่รู้ไอ้
ตายไปเป็นเลย
เอาไม่มีใครเป็นสักคนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
สุดท้ายแล้วไม่พักเลย
ไอ้เชี่ยพี่เบนกับพี่ พี่เบนมะเนี่ย
ข้าว
ดูมัน
อันนึงอยู่ไหนวะ
ใช่ใช่
ไอ้เบน
เราได้แต่คนบริสุทธิ์กันหมดแล้วเออปืนตก
ไปนี่ไง
เฮ้ยเราบริสุทธิ์แล้วเราเก็บปืนนะเก็บปืน
เอาตามตรงที่เราตายทุกคนนี้ก็คือไม่มีใครเป็นเลยเหรอ
ไม่มีใครเป็น
ไม่มีเป็นทักอีกคู่แต่ละคน
อีผู้บริสุทธิ์หมดแล้วเว้ย ฆาตกรกระจอก
ไอ้ ไอ้
ไปละ
กูจะตามติดชีวิตมึงพี่ จำกูไว้พี่
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้เนี่ยไอ้แดง
เออไอ้แดงจะตามติดชีวิตมึงพี่ จะเป็นผีหลอกหลอน
มันมันไม่ต่อ
ทำไร
กูรู้
เฮ้ยมันหัวเราะมันหัวเราะ
มึงดูพี่อยู่
กูเตะคอแม่งไอ้
เนี่ยโอกาสเหมาะเหมาะเหม่งไงตอนนี้
มันน่า
เอ้ยเอ้ย เนี่ยเนี่ยควักควักปืนขึ้นมายัดเข้าเบ้าตาสักสามนัด
เกมมันไม่ได้บั๊กใช่ไหมพี่ผม
เจ๊เราจะแพ้แล้วนะ
เออจะแพ้แล้ว
กูเหลือเบสนี่แหละ
ใช่เหมือนกันพี่
เออเออ เออพี่เบนเออ
ให้มาเปิดตรงนี้
เออฆาตกรแพ้แล้วเฮ้ยพี่เบนเนี่ยซ้ายมือพี่อ่ะมีลูกซองอยู่อ่ะรีบๆปิดงานดิ
ปืน
เออนั่นแหละกระบอกนั่นแหละ
โอ้โห
นี่มุบมิบด้วยมุบมิบด้วย
เงียบ
เงียบเงียบ
เอาไปฆ่ามันพี่ ใครก็ตาม
ลูกซองมันมีกี่นัดนะพี่
มีสามนัดบวกบวกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไปห้องไปห้องเพื่อนพี่ลองไป
อ้าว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 นี่นี่ควักปืนแล้วควักปืนแล้ว
อ้าว
ปืนไหนวะ เอาละเอาละ
ยืนเป็นไม่ฆ่าทีวะ
เพราะว่าพี่เบนเขาไม่ใช่วะ
เอ้าไอ้เชี่ย
ไอ้เขาให้เก็บปืนก่อนพี่
เก็บไหม
เออ
ไอ้ได้ยินนะเก็บไง
ไม่มีนะ
อ๋อพี่พี่ลองเอาโหลไปคลิกที่ต้นไม้เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ใช่ครับโหลที่ต้นไม้อะ
ทำไมมันดูเหมือนเป็นผู้บริสุทธิ์กันหมดเลยวะ
ต้นอะไรอะ
เออไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้พวกเชี่ยนี่เล่นเนียนกันจัดเลย
นี่ฮะ
ฆาตกรทำไมก็ไม่ฆ่าพี่เบนแล้วทีวะไอ้เหี้ยถ้าถ้ามึงไม่ใช่อ่ะ
ทางออกอยู่ไหนวะ
ถ้ามึงไม่ใช่ employee มึงก็ฆ่าพี่เบนแล้วทีดิ
เอ้า
เอ้า มึงทำอะไร
อะไรวะ
กูวิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวมึงดูสองคนนั้นเราแบ่งกันเองเว้ย
What
สรุปใครเป็นวะ
เลย
เนียนเกิน
สรุปใครเป็นอ่ะ
มึงมึงอย่าระแวงกันนะ
คุมเฮ้ย
ไปไปไปเอาโหลใต้
เอ้าเดี๋ยว
มันต้องการไหน
มันมันมันแค่สอง quest นะพี่
เออ
แต่มันไม่ขึ้นแล้ว
ขอขอถามขอถามในในคนที่ตายแล้วนะใครเป็นวะ
โอ้พี่
พี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น พี่เป็นเป็นเหรอ
ไม่ได้
เอ้า
ห้าสิบสามพี่
เอ้า
ไอพี่เป็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นพี่ไม่มีใครเป็นเลย
อ้าวไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่สองคนนั้นนี่ก็ไม่รู้แล้วนะ
ข้าว่าไม่มีฆาตกรวะ
อะไรบางอย่าง
อ้าว
ไอ้ที่ หมดทั้งหมดเลย
คือน่าจะตั้งค่าไม่มีฆาตกร
เอ้าพี่
วะ
ไล่บอมมันยิงผมอะพี่
แบกแล้ว โอมิต้ามันคืออะไรวะ
พี่ทำให้พี่ทำให้เราต้องมือเปื้อนเลือดอะพี่
แล้วพี่ อะไรวะ
ก็ฆ่ากันเองได้ไอ้
อ่ะไหนวะ
โอเค โอเคโอเค
เปล่า
โอเค ฟังทุกคนฟังทุกคนฟังพี่เบนมีเรื่องที่จะสารภาพพี่เบนมีเรื่องที่จะสารภาพ
อะไรขึ้นวะพี่เกิดอะไรขึ้นวะพี่
กูลืมตั้งฆาตกรไปคือทุกคนเป็นบุคคลบริสุทธิ์หมดเลย
เอา
เนี่ยลืมตั้งจริงด้วย
กูร้องไอ้หนักมากอะไอ้
แล้วก็คือแล้วก็คือตีกันเองอะนะ
เอาลงเหลือสิบสองไหมสิบสองเนาะ
มึงมึงมึงนี่มัน
งง quest เมื่อกี้มากเลยอ่ะ
มาแล้ว
มาหาห้องนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวคุณอาจจะตายดูรอวิ่งด้วย
มันมีห้องพืชอะกดโหลไปวิจัย
พี่เบนพี่
เราวิจัยก่อนเหรอ
ถ้าผมทำอย่างเงี้ย ไม่มี damage เลย
ทำไม
อย่างเงี้ย
ถ้ากูทำอย่างเงี้ย
มันมันเคลี้ยงยังไงอะพี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวละ
อะไรวะ
อะไร
ระเบิด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปืน
ใครยิงกัน
ทำอะไรระเบิด
ใครยิงกัน
ชี้ตัวเลย
ไม่ใช่ผม
อะไรมากัน
โอเคพี่
มึงดูมึงดูนี่ล็อกแรกนะไอ้อะ
ในห้องนี้อีกแล้ว
พี่ก็พี่ก็สงสัยผมตลอดแล้วพี่แทงแม่ง
มึงตามกูดิ
ตามอยู่เนี่ย
อยู่คนเดียวอะทุกทีมจะอยู่กับเพื่อนอะเอาละทำเดลิเวอรี่ดีกว่า
แล้วเมื่อกี้ใคร
ส่งเลยเดลิเวอรี่อยู่พี่
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรดังปั้งวะ
พี่ต้องเอาพี่ต้องเอาขวดโหลมาด้วยนะพี่ถ้าพี่จะไปทำห้องพืชอ่ะพี่เอาขวดโหลไอ้ขวดเล็กๆมาด้วย
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรดังปั้ง
ไม่รู้พี่
พี่พี่ยิงลูกซองเจียกระสุนทิ้งไป
แจ๋วพี่
ขวดโหลไอ้ขวดขวดเนี้ยเนี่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 ยขวดเนี้ยขวดเนี้ยเออแล้วก็ไปใส่ดอกไม้
เฮ้ยมีอะไรกันอะมีอะไรกันอะตำรวจมาแล้วมีอะไรกัน
อยู่คนเดียวอะ
มีอะไรกัน ไหน
รอบรอบล่อไปเลย
ไหนใครทำลับลับล่อล่อ
ห้อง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 วงจรอ่ะ
กูไม่มีอาวุธ กู
เฮ้ยเฮ้ยคุณระเบิดดูรัวเลยวะ
ทำไมมันระเบิดงั้นน่ะ
นี่ถังสีฟ้า เฮ้ย
แกระเบิดจริงเปล่า
จริง นะ
พากูไปดูพากูไปดู ถ้ากูเห็นศพใครนะ โอเคดีทำงานต่อไป ฮะ
อะไรเสียงแก๊ส
ไอ้มึงมึงทำระวังระวังหน่อยดิ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
บอมอยู่ห้องนั้นนานมาก
บอมมันทำอะไรระเบิดไม่รู้พี่แล้วมันไม่ตายทีเนี่ย
เฮ้ย มึงต่อสายที่พี่ยูผิดเหรอเฮ้ย
นี่ปลอดภัย
ผมไม่กล้า
มึงอย่าให้มันระเบิดอีกรอบนะไอสัตว์เดี๋ยวคนอื่นเขาตายห่ากันหมด ลองนึกดูดิว่ามีคนสองคนทำงานอยู่ห้องนี้แล้วคนหนึ่งมันโดนระเบิดตายแล้วเพื่อนที่เหลือก็เดินมาเจอ ไอคนนั้นแม่งโดนลุมประชาทัณฑ์แน่ไอ้
ไอ้ตรงกล่องห้องคอมอ่ะมีใครรู้ป่ะ
อ๋อห้องนั้นไงอะไรอะไรวะกล้องวงจรปิด
เออกูไม่รู้อะไรสักอย่างอะไปเลย
ใช่อ่ะ
อืม อืม อืม
ส่วนนี้ถืออะไรอ่ะมันคืออะไร
ฮะมันมันคือปืนพี่อยากโดนเปล่าปิ้ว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 
ไปสุดท้ายแล้ว
ไม่อยากไม่อยากทำไมมันเป็นงั้น
มันคือปืนพี่พี่ดูพี่ดูพี่ดูเห็นไกลปืนเปล่าเฮ้ยเฮียตกใจแล้วมันระเบิด
ไขควงเดี๋ยวก็ปืนลั่น ระเบิด
โอ๊ยพ่อม
ของพี่มี
What the fuck
มันเคลี้ยงของได้ปะเนี่ยกูกูอยากรู้วิธีเคลี้ยงมากเลยเว้ย
ดอกไม้ทำดอกไม้ใครก็ได้ไปดอกใครไม่ใครไม่ใครทำเองห้องตุ้มอ่ะนะห้องตุ้มตามอ่ะ
ไอ้บอมมันตายหรือยังอ่ะ
มีคนยิงกันในห้อง
บอมมึงตายหรือยังเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยิงกันระเบิดแล้ว
มึงต้องได้ลองตายดูสักทีนะแล้วเกมนี้สรุปมันจะมีฆาตกรไหมวะเนี่ยมามารีบๆทำดีกว่า
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้บอมฆ่าคน ไอ้บอมฆ่าคน
ทำไมมันระเบิดอ่ะ
มันขโมยผิดเหรอ
โอ้ตายกูปวดหัวเลย เอ่อ
ตีเล่นๆทำไมแกระเบิดแกระเบิด ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
ทำอะไรกันเนี่ย
แก๊สระเบิด
<laughs> พี่ พี่ พี่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ปะเนี่ย
ไม่ พี่ปืนกระบอก
พี่ไม่ตายทีวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไง
เออ
เอาแล้วใครเป็นอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
เอา
ไม่ใช่ ผมกับพี่พีทเป็น
ใครเป็นบ้างอ่ะ
ฮัลโหล
ใช่เฮ้ยพี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะเราจะนะแล้ว
เฉย ไอ้ quest ไอ้ quest ห้องต้นไม้มันทำยังไงอ่ะ
ผมผมผมทำผมรู้ผมทำอยู่แต่คือผมทำอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ผมเลย
คือผมว่า
แม่งง
คือพี่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงวิ่งเข้าไปตายแบบนั้นอ่ะผมรู้ไว้เมื่อมีคนเมื่อผมตายทุกคนจะชนละมุนแล้วก็จะนัวกันเอง
แผนซ้อนแผนเนอะ มึงแผนซ้อนแผนกูอะ กูไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้วไอ้สัส
ไม่ได้เป็นงานก็ตีไป
สแกนอีกแล้ว
คนดีไปคนดี
เจ๊ไป
สแกนอีกแล้วสแกนอีกแล้ว
รอบนี้ภารกิจง่ายเว้ยฆาตกรมันต้องรีบลงมือ
กูเกลียดสแกนเลย
พี่เอาภารกิจมากี่อย่าง
สแกนทุกตัวอย่างนะ
พี่เอาภารกิจมากี่อย่าง
เอามาทุกอันเลยแต่อย่างละอันอ่ะ
อ๋อโอเคพี่
ทำตาลบลับล่อล่อไม่ อยู่ในสวนรวม
อะไรพี่
ทำอะไร
เฮ้ย
นี่ ถืออะไรมา
ฮะ ของเล่นพี่ ผมอยากลองอะไรสักอย่างดูเดี๋ยวพี่ค่อยพี่คอยดูนะ
เฮ้ย มีคนตายจากระเบิดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยพวกมึงจะอยู่กันอย่างเป็นสุขไม่ได้หรือไงเนี่ย
ทำไมมันตายไกลอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้บอมประกอบระเบิดอยู่แล้วบึ้ม
เฮ้ย
มันนี่มันนี่มันนี่มึงมึงสองคนมึงสองคนมันนี่มันนี่มันนี่
อะไร
อะไรวะพี่
ไปเจออะไรพี่ อย่าบอกว่าไอ้เสียงตุ้มตามนะ
จงดู behold ตายห่ากันหมดเลย
แล้วพี่บอมอ่ะ
นู่น
อ๋ออยู่นู่น
อะไรวะ what
รีปะ
คืออันนี้โดนโดนแหละโดนตุ้มอ่ะ
เออโดนโดนถังกันหมดเลย รีปะ
หมอผมขอเปลี่ยนปืน
quest ยักยาก
ตายไปแล้ว
quest ยักยาก
quest ยากจัด
อะไรวะ
เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีสีเหลืองแค่สามสีแดงก็สามแล้วก็สีน้ำเงินสองมีแค่นั้นเองพี่
อ่าฮะ
ยากเลยอะ
แล้วใส่ยังไงให้มันถูก
ฆาตกรหรือว่าลดเวลาหรืออะไร
เวลาดี
เอาเอา quest
เวลาเวลาดีทุกอย่างแล้วดีแต่ quest
quest มันยาก
เอาเหมือนเดิมนะ
เอาเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เมื่อกี้เราแค่ retard กันไปเองเว้ยเออโอเคโอเค
ฆาตกรอะไรนะ
สองคนพอแล้ว
โอเคโอเค
เดียว
สอง
ไปแล้ว
สองสอง
โอเคโอเคเมื่อกี้เราทำดีแล้วเว้ยเมื่อกี้เราทำดีแล้ว ทำไมกูไม่ได้เป็นเลยเนี่ย ทำไมกูไม่ได้เป็นเลยเนี่ยกูอยากเป็นมากเลยเนี่ย
นี่ก่อนหรอ
ก็จิพี่เชื่อใจเองได้ปะวะ
ไงพี่ เชื่อได้พี่
อันนี้
What
คุ้มกันพี่ซะ ถ้าเกิดว่าเองยิงพี่เมื่อไหร่เองตายด้วยเมื่อนั้นโอเค
โอเคพี่โอเคพี่
มีใครทำห้องนี้ยังวะ
ท่อพอเจอ อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ห้องนี้ทำเสร็จแล้วเหรอ
ไม่มีพี่ห้องนี้ไม่มี quest
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยกูว่าโดนละ คุ้มกันพี่ด้วย
หาที่ต้อมท่อบอสเจอ ไปเจอที่ต้อมท่อบ้าง แต่เปิดแล้ว
ใครยิงกันเมื่อกี้ ใครยิงกันเมื่อกี้
เจเจเจฆ่าสองคนเลยเจฆ่าสองคนเลย
ใครนะ
เจฆ่าสองคนเลย
เจใครวะพี่
สีฟ้าสีฟ้าอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรนะ ลืม
เออไอไอพีทพี่
สีฟ้าสีฟ้าพีทพีทพีทพี่พีท
พี่พีทดิ
ฆ่าสองคนเลย
ผ่านเมื่อกี้วิ่งผ่านเมื่อกี้
ฆ่าเบนกับอีกคนนึงอ่ะ ติดใครใครที่มันอยู่กับเราวะตรงกลางอ่ะ
ไอบอมเหรอ
ไหนวะพี่บอม
เอ
อบอมมั้ง
พี่พี่บอลพี่บอลถือถือไขควงไว้ป้องกันตัวเองหน่อยไปพี่ไป
นี่
ที่พื้นเนี่ยเห็นไหมนี่พี่
แล้วก็เกิด
ตายหมดเลย
ก่อเหตุ
ไหนอะ
ตายหมดเลย
เฮ้ยนี่พี่เบนเหรอ วาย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 ตายไปดี
เขาวิ่งหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอานี่ไงอันนี้ไง
เอานี่ไงฆาตกร
นี่ไง
กูไม่ได้ฆ่า ไอ้บอมมันฆ่า
แล้วทำไมตายอ่ะ
มันไล่ตีอยู่
แล้วทำไมตายอ่ะ
กูวิ่งหนีมาเลย กูยิงมันเองไอ้บอม
และเบนด้วยยิงเบนด้วย
จริงเหรอ เพราะความบริสุทธิ์ใจมึงถืออันนี้ให้ดูหน่อย
โอ้โห
ผมไม่ได้ไถผมเพิ่งเจอ
เอ่อ
อะไร
กู เอ่อการทดลองผิดพลาดไว้ โทษที ไม่มีอะไรช่างมันเถอะ
แบตเตอรี่เหรอ
เมื่อไหร่กูจะทำ quest เสร็จเนี่ย
เหลือแบตเตอรี่
ใครเป็นคนไขไขควงผมไม่รู้
กูไม่มีแบตไหนอ่ะ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นที่ดึงมาจากนั้นน่ะเนี่ยจะมีอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงกลางอ่ะมันมันดึง
อ๋อแล้วใครดึงอ่ะ
แล้วใครดึงไปอ่ะ
แล้วใครเป็นคนดึงอ่ะ
ใครแม่งเอาแบตเตอรี่ไปอมไว้วะไอ้สัตว์
เจอแล้ว
ไหน
อ๋อเจอแล้ว
ไปเจอตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนั้นทำไม มึงทำอย่างนั้นทำไม
เกมนี้มันมีฆาตกรเจ็ดคนหรือเปล่า
โอ้แล้วคุณผมมันหายนานมาก มาจิพี่เชื่อใจเองได้ปะวะ
ไม่พี่ เชื่อได้พี่
อันนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนั้นทำไมมึงทำอย่างนั้นทำไม
ผมเปล่าเปล่า
ไปเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
คราวหลังถ้ากูได้ปืนนะถ้ากูได้ปืนนะไอ้ กูจะฆ่าพวกมึงทุกตัวเลย กูสาบานกูจะฆ่าพวกมึงให้หมด
ผมมาที่สุดผมมาที่สุดผมมาที่สุด
ผมเป็นคนดีผมเป็นคนดี โอ้ยเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
มึงฟังกูก่อนนะ รอบนี้มีฆาตกรสามคนนะ
กูตั้งค่าใหม่ เทม มีห้องไอ้ห้องฟ้าอีกแล้วอ่ะ
ไม่คุยด้วย
ห้องห้อง
ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย
เฮ้ย ยังมีวัน พี่เทมอยู่ไหน
ไม่ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย
พี่เทมต้องท่อต้องท่อ ต้องท่อก่อน
เสียงอะไร มันไล่ยิงคนอื่นอ่ะ
ต้องท่อต้องท่อ แล้วมันไปล้างที่ไหนวะ
อาปะ
มันเอาไปล้างที่ไหน
กูก็ไม่รู้อะ
ไอ้นี่ล้างไหนอ่ะห้องนี้หรอไม่ใช่ ห้องครับห้องไหน
ห้องไหน
ก็ห้องไอ้ห้องระเบิดห้องระเบิด
ห้องระเบิด
พี่เดวเป็นไรพี่
ไล่ยิงกัน
แต่มีไข่ควงมีไข่ควง แต่มีไข่ควงไปไปไป
ไปไปไป
หลังจากที่กูโดนหักหลังกูก็เสียสติไปเลย
ผมไม่ได้ตั้ง
อย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู
สูญเสียความเป็นมนุษย์
เหลือห้องระเบิดอ่ะเหลือห้องระเบิดเหลือห้องระเบิด
ไปห้องระเบิด
เทสแล้วเหรอเสร็จแล้วใช่เวลาแล้วเหลือห้องระเบิดแล้วห้องเดียวเลย พี่เทม พี่เทมทำเป็นพี่เทมทำได้ พวกเราต้องพึ่งพลังของพี่พวกเราต้องพึ่งพลังของพี่
กูเสียสติไปแล้วอย่ามาคุยกับกู
พี่เทมกลับมาก่อน พี่เทมกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่ กลับมาก่อน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีคนตาย
เกิดอะไรขึ้น
นี่มันทำยังไงอ่ะ
ให้ทายใครพี่ใครเป็น
เออ
ไม่ทำอะไรเลย
ก็พี่ไง
อย่าทำกู แล้วมึงเป็นไอ้อะไร
เออเออ
อย่า
อย่าแล้วไหมพี่ บอกว่าอย่าไงพูดไม่ฟังเหรอ คิดว่ากูไม่กล้าเหรอพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวกูก็ฆ่าให้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมีปืนเออ มันต้องเป็นมันต้องเป็นในห้องนั้นนะดิ
มันทำยังไงยังไม่รู้เลย
มันต้องไปในห้องนั้นนะเด็กมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปกันให้หมดไปไปไป มึงด้วยไอ้สัตว์ มึงด้วย
มึงก็ไป
มึงเอาไปก่อนมึงไปก่อน กูอยากเป็นฆาตกรไอ้สัส